สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตท่านทั้งหลายนะฮะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลสุขภาพโดยผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก แนะนำตัวก่อนครับ ชื่อธนาพัฒน์จิตใบครับนะมีโอกาสได้เข้ามาสู่ครอบครัวดีเน็ตเวิร์กก็เพราะว่ารักสุขภาพครับ รักสุขภาพด้วยแล้วก็ได้ทำธุรกิจด้วย เอาละเรื่องของธุรกิจเนี่ยเราเรา วางไว้ก่อน เรามาพูดในเรื่องของสุขภาพก่อน คือหลังจากที่ได้เข้ามาในดีเน็ตเวิร์กเนี่ยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะเมื่อปลายปลายกุมภาปลายปลายกุมภาต้นมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะว่าก่อนหน้านู้นก็ได้ เรียนรู้ได้ศึกษาเกี่ยวเรื่องของผลิตภัณฑ์ของดีเน็ตเวิร์ก แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็ได้ ใช้อย่างจริงจังด้วยตัวเอง นะตัวแรกที่ใช้เลยครับก็มีโคเลจิน มีดีบูน มีดีคอนแทคแล้วก็มีอเลอไทเนี่ยสี่รายการเนี่ยครับใช้ก่อนเลยสี่รายการเนี้ย ดีมากครับยอมรับว่าดีมาก ฉะนั้นถ้ามีนักธุรกิจท่านใดนะฮะไปพูดคุยเรื่องของโคลจินเรื่องอเลอไทเรื่องดีคอนแทคเรื่องดีบูนให้ท่านฟังเนี่ย ไม่ต้องลองแล้วครับใช้ได้เลยนะผมใช้มาแล้วเนี่ยหกหนึ่งหกสองย่างเข้าหกสาม เกือบสามปีแล้วครับใช้มาเนี่ยสองปีกว่านะดีมากนะได้สุขภาพที่ดีทั้งสี่รายการอย่างที่บอก ทีนี้พอเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผม กังวลใจก็คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องของระบบปอด หลังหลังจากนั้นมานะฮะเรื่องของระบบปอดเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเราเหนื่อย ง่ายขึ้นกว่าเดิม นะคือผมเนี่ยต้องต้องบอกก่อนครับว่าธรรมชาติของผมเป็นคนชอบนอนดึก นะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับนอนดึกบางทีตีสามตีสี่แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้าตีห้าทุกวันครับต้องตื่นเช้า นั่นคือก่อนหน้านู้นนะครับต้องตื่นเช้าพอเป็นเช่นนั้นมาปุ๊บผมก็เลยตั้งปณิธานตัวเองเลยครับว่าต้องมีวินัยอย่างสูงก็คือจะออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้ว ฉะนั้นสตาร์ทปีหกสามครับปีนี้วันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมหกสามผมจำได้เลยเป็นวันแรกที่ผมเริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วหลังจากนั้นก็คือพุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์เป็นอย่างนี้มาครับจนมาถึงวันเนี้ยก็คือ มิถุนาปีหกสามเนี่ยย่างเข้าหกเดือนแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าร่างกายเราดีแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้คือเอ๊ะทำไมระบบปอดเรา การหายใจก็ดีการ เหนื่อยก็ดีเวลาบรรยายเนี่ยคือผมก็จะมีอาชีพเป็นเป็นนักบรรยายด้วยมันรู้สึกว่ามันมันมันเหนื่อยเร็วกว่าเดิมที่เคยเป็น จะบอกว่าด้วยอายุเรามันก็ไม่น่าจะใช่ อาจจะเป็นความโชคดีได้กระมังครับก็คือช่วง เมื่อเดือนที่แล้วนะของปีนี้บริษัทดีเน็ตเวิร์กเนี่ยได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ขออนุญาตครับตัวนี้ฮะ ผลิตภัณฑ์ดีพอต ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของปอดโดยตรงเลย นะพอบริษัทเปิดตัวปุ๊บบริษัทมีโปรโมชั่นผมก็ไม่รีรอเลยครับ ซื้อแล้วเอาไปใช้ ท่านเชื่อไหม สามวันแรกครับวันที่สามโอ้โหท่านทั้งหลาย สเลดผมนะเอาโทษทีนะฮะเสมหะผมนะ ออกเยอะมากครับ นะออกเยอะมากคือก่อนหน้านู้นเวลาผมออกกำลังกายนี่เสมหะจะไม่ออกคือปกติทั่วไป แต่พอทานดีพอตเข้าไปแล้วครับวันที่หนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันที่สองก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอวันที่สามท่านทั้งหลายฮะ นะแล้วผมก็ไปวิ่งนะวันวันที่สามนี่ตรงกับวันที่จะต้องวิ่งวิ่งพอดีก็ไปวิ่งครับ ผมวิ่งได้ประมาณห้านาทีครับโอ้โหเสมหะเริ่มออกครับเริ่มออกเริ่มออกในขณะวิ่งนี่คือผมก็ไม่ได้เอะใจใช่ไหมแต่มันออกเยอะครับผมก็เลยเอ๊ะต้องหยุด หยุดวิ่งแล้วไปดูเสมหะโอ้ยท่านเลยไม่น่าเชื่อครับ คล้ำ ดำ บางทีมันเหมือนเหมือนเป็นเส้น เส้นใยแมงมุมอะครับมันติดออกมาด้วย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสัปดาห์เศษเศษ สัปดาห์เศษๆครับเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณสัปดาห์เศษๆแล้วผมทานทุกวันด้วยนะ ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยผมทานแค่ก่อนนอน สัปดาห์แรกนะครับทานแค่ก่อนนอนคือหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด พอมาสัปดาห์ที่สองปั๊บผมบอกเอาละไม่ได้แล้วทีนี้ เพราะอยากจะมีอายุที่ยืนยาวครับใครๆก็รักสุขภาพเลยก็เลยเพิ่มอีกเป็นเช้าเช้าหนึ่งเม็ดนอนหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด จะเป็นอยู่อย่างนี้ครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะที่ที่เสมหะออกเยอะขนาดนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาอาบน้ำเวลาแปรงฟันก่อนนั้นไม่เป็นนะเวลาแปรงฟันปุ๊บโอ้โหท่านเสมหะออก นะ เวลาแปรงฟันอาบน้ำเนี่ยครับเสมหะออกจนบางทีจนรำคาญนะครับ ไปวิ่งนี่ครับเสมหะออกฮะแต่ที่เห็นชัดเจนคือ ไม่เหนื่อย การออกกำลังกายการวิ่งเนี่ยมันเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับแต่การเหนื่อยของเราเนี่ยคือมันสดชื่น คือเคยวิ่งสองกิโลเมตรเนี่ยเหนื่อยประมาณนี้แต่พอใช้ดีพอตแล้วเนี่ยครับวิ่งระยะทางสองกิโลเมตรเหมือนกันเนี่ยการเหนื่อยคือมันเหนื่อยน้อยลงกว่าเดิมเป็นเท่าตัวและมันสดชื่นระบบหายใจ นะฮะระบบระบบหายใจความสดชื่นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คืออาการเสมหะที่ออก ที่ออกเยอะเวลาออกกำลังกายเนี่ย จะเป็นอยู่อย่างนี้ประมาณร่วมๆสองสัปดาห์ จะเป็นอยู่ประมาณร่วมๆสองสัปดาห์ แล้วหลังจากนั้นนะฮะวันนี้ผมออกกำลังกายผมวิ่งขณะนี้นะครับวิ่งได้ครั้งหนึ่งประมาณห้ากิโลเนี่ย ไม่มีเสมหะออกเลย นะไม่มีเสมหะออกเลยครับแล้วก็โอ้โหมันมันมันดีมากนะมาถึงวันเนี้ยผมทานไปแล้วหนึ่งกล่องหมดเมื่อคืนนี้ครับเป็นโทษทีฮะหมดเมื่อเช้าเนี้ยเม็ดสุดท้ายไปแล้วหนึ่งกล่อง วันเนี้ยผมก็ต้อง เบิกอีกหนึ่งกล่องก็คือกล่องนี้ครับเพื่อที่จะเอาไปทานต่อเนื่อง เนื่องจากว่านี่คือชีวิตผมสุขภาพผมท่านเช่นเดียวกันครับ นั้นผมก็เลยบอกเอออย่างนี้เนี่ยไม่ได้แล้ว อย่างนี้ไม่ได้แล้วมั่นใจแล้วครับเพราะหลังจากได้ฟังข้อมูลจากเภสัชกรที่มาบรรยายในวันเปิดตัวเนี่ยเรื่องของ research ก็ดีเรื่องของส่วนผสมก็ดีก็คือ ingredient เนี่ยนะครับมันสุดยอดมากแต่ละรายการแต่ละรายการเนี่ยแล้วเราก็มาได้ประสบการณ์เราเองโดยตรงได้ใช้เองโดยตรง ไม่ได้ไปยินใครพูดมาไม่ได้ไปฟังใครว่ามาไม่ได้ไปฟังใครมาคุยให้ฟังแต่มันเกิดจากเราเองโดยตรงครับเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยตัดสินใจว่าขออัดคลิปนี้ ขออัดคลิปนี้เพื่อ ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ครับไปให้กับ ผู้รักสุขภาพ ทั้งหลายให้ได้เห็นว่า หากว่าวันนี้ท่านจะดูแลปอดท่าน แนะนำเลยครับ ดีพอต ของ D Network Worldwide ต้อง D Network Worldwide เท่านั้นนะครับ นะฮะ ดีพอต อีกครั้งหนึ่งครับ ดีพอต ของ D Network Worldwide ของแท้ของจริงต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับฉะนั้นหากท่านสนใจ หากท่านอยากจะดูแลปอดของท่านนะครับขออนุญาตท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งครับไม่ต้องลองครับใช้ได้เลยครับ เพราะผมใช้มาด้วยตัวของผมเองโดยตรงและจึงกล้าที่จะอัดคลิปนี้ พูดเสียงดังฟังชัดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ครับกับบุคคลที่นำคลิปนี้ไปให้ท่าน นำคลิปนี้ส่งให้ท่าน ให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองครับเรื่องปอดต้องไว้ใจ ดีพอต ของ D Network Worldwide ครับให้ท่านมีสุขภาพที่ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ